ยาคุมที่ลดอาการปวดท้องประจำเดือนนะครับ ต้องมาดูก่อนว่าเราเนี่ยปวดท้องประจำเดือนแบบไหนเนาะนะครับอ่าปกติแล้วเนี่ยทางการแพทย์ก็จะแบ่งออกเป็น สอง อย่างเนาะแบบ primary กับ secondary primary ก็คือคนที่อายุน้อยๆนะครับต่ำกว่า สามสิบเนาะซึ่งมันจะมีอาการปวดท้องประจำเดือนได้แทบทุกเดือนนะอันนี้เป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะผู้หญิงทุกคนก็อาจจะปวดท้องประจำเดือนได้เวลาที่มันมีการบีบตัวนะครับของมดลูกนั่นเองนะฮะส่วนแบบ secondary เนี่ยก็คืออาจจะเกิดความผิดปกติในอ่าโพรงมดลูกหรือว่าอ่าในช่องคลอดนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องตรวจเพิ่มเติมนะครับ แล้วก่อนจะไปถึงว่าเราจะต้องกินยาคุมตัวไหนเนี่ยอยากให้ดูแลเรื่องของสุขภาพก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็คือเรื่องของการทานน้ำอุ่นเนาะประคบอุ่นเนี่ยก็ช่วยได้นะครับ หรือว่ากลุ่มอาหารเสริมก็สามารถทานได้นะอ่าเป็นกลุ่มพวกแมกนีเซียมนะครับวิตามิน บี นะครับโอเมก้าสามพวกนี้นะครับถ้าเราทานร่วมด้วยเนี่ยก็จะลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยนะครับไปถึงกลุ่มยาคุมนะครับการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยก็จะใช้กลุ่มที่เป็น generation ใหม่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก cyproterone นะครับอ่า drospirenone นะครับซึ่งอันนี้ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับก็ปรึกษาตามร้านยาใกล้บ้านหรือว่าคุณหมอที่จะดูแลของเราก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าการปวดของเราเนี่ยครับมันไม่ได้ปวดรุนแรงมาก หรือว่ากินแค่ยาแก้ปวดธรรมดาก็หายเนาะก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้ยาคุมในการที่จะลดอาการปวดท้องประจำเดือนก็ได้นะนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถใช้พาราเนาะซึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้านสามารถทานได้ทุกคนนะฮะที่มีอาการปวดท้องประจำเดือน เป็นการเริ่มต้นในการลดการปวดนะครับแล้วก็จะเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด นะครับซึ่งพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะพิจารณาในการลดปวดในกรณีที่มีการปวดท้องประจำเดือนได้นะครับแล้วเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับใช้วิธีไหนกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาหน่อย